เลี้ยงไปสาเขาแม่ง
<laughs> เข้ามาดึงเลยนะ
ใช่เข้ามา ไอ เตะพับเตะพับในแย่ทีไปเยอะเตะพับในมันขาหน้ามันอ่ะ
อ่าขาหน้าครับ
อ่าแล้วเตะพับในแบบว่าไม่ต้อง คิดว่าไม่ต้องเตะแรงอ่ะเตะแบบตะบัดไปเรื่อยๆพับในไปเรื่อยๆพับในไปเรื่อยๆแล้วก็จีบแย่จีบแย่เหมือนคำอ่ะเวลาเข่าอ่ะแค่แค่แค่ปิด
อ่า อ่าเช็คเช็ค
มือขวาปิดคางเดียว
อ่ะ เอา
แย่จีบเตะพับในแย่จีบเตะพับใน อย่าพึ่งหรอกเตะกันคอมันเยอะเดี๋ยวมันจะรู้ตัว
อ่า อ่าน่ะมันรู้เยอะนะ
เออมันรู้เยอะเตะขาเตะลำตัวเตะขาแต่ไม่ต้องเตะออกแรงเยอะเตะ
อ่าอ่าแต่เบาๆเคลียร์เคลียร์เอา
พอให้มันเจ็บๆอ่ะ เออความเตะ
อ่า
เจ็บๆแหละทีบจิกเลยจิกจิกจิกหน้าท้องมันเยอะจิกไอ้
อ่า
ปลายไข่มันอ่ะ
อ่า <laughs> ไปไข่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มันไม่มันไม่ฟาวเนาะ
โอ้ย
เออไม่ไปเพราะว่า
จิกไปใคร
กระดองยาวมันพันเร็วๆอ่ะ
พี่บอลจ๋าเปลี่ยนเสื้อเป็นอันนั้นแล้วก็ออกได้เลยจ้า
ครับโอเคลูกพี่
นั่นแหละ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยลูกพี่อวยพรหน่อย
พี่ไป ออกด้านนอกกันเลย
อวยพรหน่อย
แล้วก็
ใส่เสื้อใส่รองเท้าแล้วก็ออกไป
ขอขอพรหน่อยขอพรหน่อย
โอ ซี ครับผมไป Open Ceremony ครับ
อวยพรหน่อยสิอวยพร
อยากได้โบนัสอวยพรโบนัสก่อนเลย
พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดใครชนะตรงนี้เจ้าจงชนะเจ้าจงชนะชนะ
บอล บอลหนูกลับละปะ
ไม่ทันละไม่ทันละไปละไป
แน่นอน
โอเคลูกพี่
เดี๋ยวแต่กลับมาคุยกันพี่
จิกจิกหน้ามันจิกหน้าตรงนี้จิกจุด
โอเคครับ
โชคดี
โอเคครับขอบคุณครับลูกพี่